จ้ามื้อนี้ Ann สิมาเฮ็ดแกงเทโพเด้อจ้าอันนี้ก็คั่วพริกแกงใส่กะทิก่อน ให้มันแตกมัน ส่วนผสมเฮาก็มีผักบุ้งนะจ๊ะ แล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็น้ำมะขามเปียก นี่ราคาแล้วก็มาอันนี้หมูก่อนตอนนี้เราก็เอาหมูใส่กะทิเดือดแล้วโอเคจ้ะเฮาก็สิมาใส่พริกที่หั่นไว้ขยำขยำก่อนขามเปียกเอามาจากเมืองไทยต้องมาสิแบ่งหมูส่วนตัวแบบนี้ขามเปียกคนไปเรื่อยๆจนกว่าผักบุ้งมันจะนุ่มเสร็จแล้วนะจ๊ะ แกงเทโพของเฮาใส่หมูสามชั้นไอโอเคแล้วจ้า ถ้า Ann เฮ็ดหยังอีกก็จังมาเบิ่งกันใหม่หวัดดีจ้า จาก Ann ชีวิตที่หลากหลายจ้า